สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาผัดหมี่โบราณกันนะคะ ใส่หัวหอมลงไป ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้เหลืองหอมนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ ไม่ใช่น้ำมะนาวค่ะน้ำส้มมะขามพูดผิด ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเคี่ยวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะชิมความหวานนะคะ ใส่ลงปลาลงไปน้ำปลาลงไปนิดหน่อย แล้วก็ซีอิ๊วขาว วางไง แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา ชิมน้ำดูนะคะว่า ความหวานความเปรี้ยวความเค็มตามต้องการหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ถูกใจเราก็จะค่อยๆเติมลงไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ตอนนี้ก็ใส่พริกแห้งลงไปนะคะ ชอบกินเผ็ดแค่ไหนก็ใส่เลยค่ะ พอหอมได้ที่ดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ ไข่นี่ก็ คนแค่พอให้มันแตกนะคะ ไม่ต้องตีแบบไข่ฟูนะคะ ใส่เนื้อหมูลงไปด้วยนะคะ เราจะใช้เส้นหมี่ขาวนะคะ แช่น้ำเอาไว้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลย คลุกให้ทั่วนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ครอบไว้สักพักหนึ่งนะคะ อันนี้ ใส่ต้นหอมกับผักชีลงไปนะคะ ในนี้จะมีต้นหอมผักชีแล้วก็กุ้ยช่าย เข้าที่ดีแล้วนะคะ เราก็จะตักเสิร์ฟได้เลย เราก็จะโรยถั่วลิสงลงหน่อยนะคะ มันจะคล้ายๆกับผัดไทยนะ